สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดเก่งมาก สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดอ่ะครั้งนี้เก่งครั้งนี้ดีมาก สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด very good again สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด